อ่าโอเคครับวันนี้ก็ลองชิมดูนะครับ เป็นน้ำกระท่อมที่ ยังไม่ได้อ่าผสม อ่าน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ข้าวหมากนะครับ ต่อท้ายสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมนะครับ แต่ขมครับขมขมกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าผมใส่สี่เหลี่ยมด้วยออกขมๆเค็มๆนะครับ อืม โอ้โห ก็ ดื่มเป็นยานะครับ รับประทานเป็นยาเน้นนะครับ มันไม่ไม่ค่อยอร่อยหรอกนะครับ ก็ขมๆแหละเนาะโอเคครับอ่าหลังจากที่ผมผสม อ่าข้าวหมากเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะลองชิมดูครับ ขมความขมนะครับ รสชาติของความขมเนี่ย ลดลงนะครับ อืมลดลง มันมันจะขมออกขมๆแบบ กลมๆนะครับ อืมก็ รับประทานให้เป็นยานะครับ ผมไม่อยากจะทานเยอะนะครับ ตอนนี้มันก็ มืดค่ำแล้วนะครับ ก็ถึงเวลานอนนะครับ ก็ <laughs> อืมบางคนก็ว่าดีดนะครับนะบางบางท่านก็ว่าดีดบางท่านก็ว่าคึกคักอะไรนะนอนไม่หลับอะไรบ้างนะครับ ก็ใช่นะครับ <laughs> ผมชิมให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ อันนี้ผมจะแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ให้เย็นนะแล้วก็ดื่มตอนเย็นๆตอนกลางวันตอนสายๆตอนเย็นๆตอนร้อนๆอากาศร้อนๆเนี่ยผมว่าดับกระหายได้ดีเลยทีเดียวนะผมว่า นะโอเคครับนะผม ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่กับความขมแต่ว่าขมเป็นยาหวานเป็นลมนะครับโอเคนะครับก็สูตรเนี้ยเพื่อนๆพี่ๆน้อง <laughs> เห็นแล้วก็ คงจะอึ้งน่าดูนะว่าโอ้โหผมใส่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเนาะก็มันเป็น ส่วนบุคคลนะครับนะก็เพื่อนๆพี่ๆน้องก็ลอง ผสมอะไรก็ได้นะคิดว่ามัน มันมันมีประโยชน์อะนะครับนะคือคิดว่าให้มันแบบว่า มันมีพละกำลังเป็น ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับโอเคนะครับคิดว่าคิดในแนวนี้นะครับแต่สำหรับผมส่วนตัวหลักๆแล้วจริงๆเนี่ยผมคิดว่า ต้มน้ำ ใบกระท่อมเนี่ยผมว่าผสม กับ ต่อหนึ่งขวดเนาะสมมติว่าขวดนี้เนาะขวดนี้ขวดนี้ประมาณลิตรกว่าลิตรลิตรจุดห้าหนึ่งจุดห้าลิตรนะครับก็อาจจะประมาณ น้ำ ผสมกับน้ำน้ำตาลสดสองขวดนะครับประมาณสองขวดผมว่าอร่อยน่าดูเลยหอมน่าดูนะครับผมลองเคยลองรับประทานแล้วนะครับผมก็ไปซื้อ ที่ร้านนะครับซื้อที่ร้าน ระหว่างข้างทางนะนะครับ ก็ซื้อน้ำกระท่อมมาเป็นขวดเลยนะครับ ก็ แล้วก็นำมาผสม ซื้อน้ำตาลสดมาขวดหนึ่งก็ลองมาผสมดูโอ้โห หอมอร่อยน่าดูเลยนะครับอืมโอเคก็ อ่าโอเคครับคลิปนี้นะครับก็ผมก็จุดประสงค์และเป้าหมายเพื่อ ที่จะ เพื่อสุขภาพนะครับนะเพื่อที่จะบำรุงร่างกายเพื่อที่จะให้เป็นสมุนไพรนะครับนะไม่ได้มีจุดประสงค์ ทำให้ เป็นสิ่งเสพติดอะไรยังอะไรยังไงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าที่ส่วนผสมนั้นก็เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรล้วนๆนะครับโอเคนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็อยากจะจบ การรีวิวแค่นี้นะครับการทดสอบในการทำ เคยชิมครั้งแรกรสชาติครั้งแรกของใบกระท่อมของผมนะครับก็แค่นี้แหละนะครับผมก็ ไม่ได้จะ ยึด เป็นหลักที่จะมาดื่มเป็นหลักต่อชีวิตประจำวันนะครับนะก็ ก็เห็นมัน ลองดูนะครับนะว่ามันเป็นอะไรยังไงรสชาติมันจะอร่อยอย่างขนาดไหนผลสุดท้ายแล้วส่วนตัวผมว่า ถ้าได้รับประทานเพียวๆสำหรับส่วนตัวผมไม่อร่อยนะครับนะก็น้ำเปล่าอร่อยกว่านะครับนะ สำหรับผมนะน้ำเป๊ปซี่โค้กสไปซ์อะไรยังอร่อยกว่านะพวกนั้นนะนะอืมเพราะว่า มันก็ เอาไปมามันก็คล้ายๆกับน้ำชานั่นแหละนะ น้ำชานั่นแหละมันออกขมๆเฟื่อนๆนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยผมก็อยากจะไว้แค่นี้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวนำเสนออะไรยังไงต่อไปก็อย่าลืม กดติดตามกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอ่าโอเคครับก็ยังไงอะไรยังไงใครจะคอมเมนต์ เกี่ยวกับประสบการณ์อะไรยังไงเกี่ยวกับเนี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับสอบถามผมมาได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้โหดู โอเคครับกระท่อมนะครับก็ลองชิมดูเลยนะครับก็อร่อยไหมครับ แบบอันนี้ต้มแบบ เพียวๆเนาะอุ่นๆนะครับอุ่นๆ อืมก็อร่อยนะถ้ากินก็รับประทานดื่มตอนช่วง หน้าหน้าฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับผมว่า โอเคเลยนะครับ อันนี้รสชาติแบบเพียวๆนะครับไม่ได้ผสมอะไรสักอย่างนะครับ โอเคก็ มันก็เหมือนกับชาแหละเนาะอืมโอเคครับ เดี๋ยว ไว้ผมจะผสม ที่อย่างว่าอีกทีหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับที่ผมช่วยดูโอเคครับผม
อ่ะลองดื่มดูนะครับที่ผสม รสชาติก็ยังเฝื่อนๆอยู่เนอะ ก็ยังว่านะครับ <laughs> ลองดู มันไม่ค่อยจะอร่อยหรอก แต่ถ้าใส่น้ำตาลสดอีกหน่อยนึงปริมาณหนึ่งนึงก็คงจะดีนะครับ ผมไม่ชอบขม ขมแบบขมคอขมเคืองๆเคืองๆ โอเค ต้องใส่ เอออะไรนะ น้ำตาลสดนะครับ โอเค ใส่น้ำตาลสดนิดนึงนะ มานี่อ่า มา เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าลองดู มานะครับ ลองดูนะ โอ้โอเคอยู่นะ มันก็รู้สึกเบาๆนิดนึง อืม โอเคครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็แช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นนะครับ เฮ้ยเนาะ คือสี แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยเนาะเนาะ อันนี้คือ ต้ม ล่าสุดนะครับ ครั้งที่สองนะครับ สูตรผสมครั้งที่สอง นะครับ สองขวดนี้นะครับ อันนี้ สูตรครั้งแรกนะครับ ดูแบบสีแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ รสชาติก็แตกต่างกันด้วยนะครับ โอเค อ่า อ่า